ต่อไปเป็นของหน้า 114 นะครับ หน้า 114 เรามาดูพร้อมกันนะ เมื่อใส่แท่นไม้ที่มีปริมาตร เท่านี้นะครับ ลงไปในน้ำพบว่าลอยจมอยู่ โดยจมที่ลอยจมอยู่ในน้ำที่มีปริมาตรเท่านี้ แรงพยุงจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ เราโฟกัสมาที่นี้ เพราะตรงนี้คือ น้ำที่ ถูก แทนที่เท่ากับ 400 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ แล้วเราก็แทนสูตรว่า m เท่ากับ d คูณ v เพื่อหามวล ใช่ไหม เพื่อหามวล เพราะฉะนั้นเราหามวลก่อน d คือความหนาแน่น ถ้าเขาไม่บอกมา เราก็เอาความหนาแน่นเท่ากับ 1 1 คูณ 400 แสดงว่ามวลเท่ากับ 400 กรัม อ่ะ แรง สูตรของมันคือ แรง พยุงของไม้เท่ากันกับ น้ำหนักของ น้ำ ที่ถูกสิ่งนั้นเนี่ยแทนที่ นะครับ เพราะฉะนั้น 400 ก็เท่ากันกับ 400 ใช่ไหมล่ะ ก็มันแทนเนี่ย ส่วนที่จมอยู่ในน้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็น 400 กรัม นะครับ 400 กรัม ได้นะ ได้นะ ต่อไป การลอยการจมของวัตถุในของเหลวนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ มันดูที่แรงพยุงนะครับ ถ้าแรงพยุงน้อยกว่ามันจะลอย เอ้ยขอโทษ ความหนาแน่น ความหนาแน่นนะครับ ของเหลวมีความหนาแน่นมากกว่าวัตถุ วัตถุก็จะลอย นะครับ อย่างเช่นข้อนี้ กรณีนี้คือวัตถุลอยในของเหลว นะครับ ส่วนกรณีที่2คือวัตถุลอยปริ่มน้ำ นี่ วัตถุลอยปริ่มน้ำ ถ้ามันลอยปริ่มเนี่ย มันน่าจะมีค่าใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียง 1.00 นะ ถ้าน้ำอุณหภูมิที่ 4 องศา อย่างตรงนี้เขาบอกว่ากรณีนี้คือวัตถุมีความหนาแน่นเท่ากันกับของเหลว นี่ อย่างข้อ 1 วัตถุที่ลอยเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลว ต่อไป แต่ถ้าวัตถุที่ มันจมนะครับ มันจม แสดงว่า มันมีความสัมพันธ์ทำไมครับ มันมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลว นี่ ถ้ามันจม วัตถุมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลว เพราะฉะนั้น เราจำข้อนี้ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้า 115 ในส่วนต่อไป